โอ้ยมึงเลิกเดินได้ไหมเนี่ยกูเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
มึงให้กูอยู่เฉยๆได้ไงอะ คู่แข่งกูอะมาบอกรักกูนะเว้ย และคือจริงๆนะกูก็กูก็รักเขาอะ แต่มันเป็นคู่แข่งกันไงครับ แต่ว่า เราก็รักกันอะ แต่เราก็เป็นคู่แข่งกัน แต่เราก็รักกันแต่
โอ้ยพอ ที่ถ้ามึงรักกันมากเนี่ยมึงก็เลิกเป็นคู่แข่งกันดิวะ
ผมจะบ้าเหรอคนจะซื้อที่ผืนเดียวกันน่ะมันก็ต้องเป็นคู่แข่งกันอยู่แล้ว มึงจะให้กูเป็นหุ้นส่วนกันไง ไอ้ที เฮ้ย ไอ้ทีไอ้เพื่อนรัก เยี่ยมมากเก่งมาก กูก็แค่ต้องซื้อที่เนี้ยในนามของกูสองคน เก็ตป่ะ ได้ทั้งที่ได้ทั้งแฟน ได้วิธีแล้ว สุดยอด
คุณคุณชายครับแต่ว่าอย่างนี้ก็เท่ากับว่าคุณชายต้องบอกความจริงเขาทุกอย่างเลยนะครับรวมถึงเรื่องที่คุณชายแอบรู้เรื่องเขามาตลอดด้วย ผมว่าคุณแตมไม่ปลื้มแน่ครับ
เออว่ะ ไม่เป็นไร เรื่องนั้นค่อยบอกทีหลังแล้วกัน ตอนเนี้ยเอาให้กูกับแต้มได้เป็นแฟนกันก่อน เรื่องอื่นค่อยเคลียร์ พวกมึงสองคนก็ต้องช่วยกูด้วย
พี่หน่อยคะ ไหนพี่หน่อยบอกไงคะว่ามองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเขาอะชอบแตมเขาไม่เห็นอยากจะเป็นอะไรกับแตมเลยค่ะ
อย่าเสียใจไปเลยนะคะคุณหนู ก็ถ้าเกิดเขาอยากเป็นเพื่อนน่ะก็เป็นเพื่อนเขาไปก่อนวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นก็ได้นะคะก็ค่อยๆดูกันไปค่ะ ก็ยังดีกว่าไม่มีเขาในชีวิตนะคะคุณหนู
ขอบคุณนะคะพี่หน่อย พรุ่งนี้หวังว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะคะ
แตม
ไปค่ะ
แตม แตม ขอคุยด้วยหน่อยสิ
เรื่องอะไรเหรอ
อยากคุยด้วยสองคนนะ
พี่หน่อยคะ คือ เขาต้องไม่โอเคแน่ๆเลยค่ะ ที่แตมไปบอกรักเขาแบบนั้นนะเขาคงจะบอกว่าให้แตมเลิกยุ่งกับเขาซะพี่หน่อยไม่น่าอยู่ให้แตมไปบอกเขาเลย
โอ้ยตั้งสตินะคะ
กลัวค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะก็ไปคุยเขาไปก่อนก็คุย
ทำไม่จะทำยังไง
กระซิบกันดังเหมือนกันเนาะ
ว้าย
เปล่านี่
ตกลงว่าไง คุยด้วยได้ไหม
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง